นี่คือคุณ ลูกของ Honey Badger ที่เกิดมาในโพรงดินที่ดูเก่าและคร่ำครึ ตาของคุณน่ะยังมองไม่เห็นอะไรหรอก อย่างเดียวที่คุณทำได้ตอนนี้ก็คือหายใจ แล้วก็กัดอะไรสักอย่างที่อยู่ไกลๆ นั่นไง คุณกัดโดนอะไรบางอย่าง ตาของคุณที่เริ่มโฟกัสได้เผยให้คุณค่อยๆเห็นใบหน้าเปื้อนยิ้มละมุนเธอช่างดูอบอุ่นมากๆ เธอทำให้คุณมั่นใจได้ทันทีเลยว่านี่แหละคือผู้เป็นแม่ ความแรงหมัดเพียง 30% ของเธอบ่งบอกได้ถึงประสบการณ์และความแข็งแกร่ง เธอยื่นอาหารมื้อแรกให้คุณก่อนจะรีบออกจากโพรงไปเพราะเหมือนจะมีเสียงโหวกเวกโวยวายอยู่หน้าบ้าน คุณได้ยินเสียงของการต่อสู้ที่ใช้เวลาไม่นานนัก ก่อนจะเห็นแม่ที่กลับมาด้วยสภาพสะบักสะบอมนิดหน่อย คุณรู้สึกเจ็บใจเหลือเกินที่ช่วยอะไรเธอไม่ได้ แต่ก็นั่นแหละด้วยน้ำหนักตัวแค่2 ขีดกับสภาพที่ยังไม่สนิทกับร่างกาย การกินแล้วก็นอนจึงเป็นสิ่งที่คุณควรทำที่สุดตอนนี้ ถึงนั่นจะทำให้คุณรู้สึกว่ากำลังเป็นภาระของพ่อแม่ก็เถอะ ขอโทษ ผมลืมบอกไปว่าคุณไม่มีพ่อ พอดีเขาเลิกกับแม่ของคุณไปตั้งแต่เมื่อ2 เดือนก่อน คือเขามีโลกหลายใบนะคุณไม่ต้องไปกังวลหรอก ยังไงรุ่นนี้ก็ผลิตมาเยอะอยู่แล้ว อ้าว พูดไปพูดมาแค่แป๊บเดียว เหมือนคุณจะโตขึ้นเยอะเลยฮะ ตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่แล้วนะ 4 เดือนแล้ว แล้วทำไมคุณถึงยังนั่งจุ้มปุ๊กอยู่นี่ล่ะ เอาจริงๆ คุณควรต้องเริ่มสนได้แล้วนะ ใช่ ต้องแบบนี้สิ เด็กวัยคุณต้องสนุกไปกับการได้วิ่งเล่น แล้วก็จินตนาการบ้าๆบอๆอย่างการปราบมหาวายร้ายตัวตึงที่โคตรอันตราย ผู้ใหญ่นี่ไม่เข้าใจอะไรเอาซะเลย ทำตัวเหมือนไม่เคยเป็นเด็กไปได้ คุณถอนหายใจด้วยความเบื่อหน่าย แต่ตอนนี้คุณก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังจ้องมองคุณอยู่ ศัตรูตัวแรกของชีวิต คุณตกใจกับมันมากจนเผลอสบถคำหยาบออกมา แต่พอคุณนึกขึ้นได้ว่าแม่ไม่อยู่ คุณจึงพูดมันอีกครั้งด้วยความสะใจ เด็กที่มีแม่เข้มงวดก็แบบนี้ ถ้ามีโอกาสไม่เคยพลาด อ้าว อย่าหันมาสิ เดี๋ยวก็โดนมันต่อยหรอก นั่นไง กฎข้อแรกของการต่อสู้คือห้ามละสายตาจากศัตรูเด็ดขาด คุณคงเจ็บน่าดูเลยกับการโดนแมงป่องต่อยครั้งแรก แต่ก็นะ มันเป็นบทเรียน ไม่สิ เรียกว่ามันคือขนบธรรมเนียมของ Honey Badger ทุกตัวเลยยังได้ คืองี้นะ ร่างกายของคุณนะมันสามารถสร้างภูมิคุ้มกันพิษขึ้นมาได้ แต่ก็จำเป็นต้องใช้การกระตุ้นนิดหน่อย เห็นไหม ตอนนี้คุณเริ่มไม่รู้สึกอะไรแล้ว จังหวะนั้นคุณจึงเริ่มสวนกลับศัตรูด้วยการตะปบธรรมดา เล็บยาวๆของคุณเจาะทะลุร่างและหยุดการเคลื่อนไหวของเหยื่อได้แบบฉับพลัน ทันใดนั้นปากของคุณก็ได้พุ่งไปกัดหางของมันตามสัญชาตญาณ texture แบบกรอบนอกนุ่มในมอบความจุยซี่ชนิดใหม่จนทำให้คุณไม่อยากกินกับข้าวฝีมือแม่อีกเลย พูดถึงเธอก็กลับมาพอดีเลยฮะ คุณรีบหาที่ซ่อนแมงป่องเพราะกลัวว่าจะโดนเธอบ่น เธอเหลือบมองมาที่ปากของคุณนิดหน่อยก่อนจะบอกว่าคุณน่ะพร้อมแล้ว คุณตะโกนออกมาอย่างสุดเสียงด้วยความดีใจ ถึงมันจะคล้ายกับคำสบถเมื่อกี้ก็เถอะ แต่อันนี้จะมีการกระดกลิ้นเพิ่มนิดหนึ่ง คุณเริ่มโดดโยงเหยงไปมาเพราะในที่สุดวันที่คุณรอคอยก็มาถึง การได้ออกไปผจญภัยกับแม่ครั้งแรกแค่คิดก็ตื่นเต้นจนแทบบ้า คุณจุกจนล้มลงหน้าร้านสปอนเซอร์ของคลิปนี้ด้วยความบังเอิญอย่างไม่น่าเชื่อ แถมคุณยังหันไปขอบคุณทั้งๆที่ผมไม่ได้เขียนไว้ในสคริปต์ด้วยซ้ำแต่ผมก็ชอบนะ มันดูขี้ประจบดี อ้าวเหมือนว่าคุณจะหลงกับแม่แล้วแฮะ โอ้นั่นไง เธออยู่นั่น เธอกำลังตบรังผึ้งอยู่นะ คุณต้องตั้งใจดูดีๆเลยนะ เพราะน้ำผึ้งแล้วก็ตัวอ่อนในรังเนี่ย คือของโปรดของ Honey Badger แบบคุณ ซึ่งคุณต้องโดนมันต่อยบ้างล่ะ แต่คุณจะไม่เป็นอะไรมากหรอก เพราะว่าคุณนะมีภูมิคุ้มกันที่ถูกปลุกมาแล้ว แถมหนังของคุณยังหนาตั้ง 6 มิลลิเมตร ถึงจะหนาไม่เท่าลุงช้างแล้วก็ป้าฮิปโปที่ขายของอยู่ในตลาดเมื่อกี้ก็เถอะ แต่มันก็เพียงพอที่จะปกป้องคุณจากผึ้งที่กำลังหัวร้อน แล้วก็เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้า เห็นไหมเล็บคมๆของนักล่ายังแทบทำอะไรคุณไม่ได้เลย แต่ยังไงซะ แม่ของคุณก็ไม่ค่อยชอบเรื่องที่เกิดขึ้นนี่เท่าไหร่ ถ้าให้ผมเดา เดี๋ยวพวกคุณจะหายไปกินน้ำผึ้งกันต่อใช่ปะ โอเค งั้นผมขอไปกินน้ำแป๊บหนึ่งนะ โอเค มาละ ตอนนี้คุณและแม่น่าจะกินเสร็จเป็นที่เรียบร้อย พวกคุณควรรีบกลับบ้านนะ เพราะอีกเดี๋ยวฟ้าก็จะเริ่มมืดแล้ว สายตายิ่งไม่ค่อยจะดีกันอยู่ เกิดงูเงี้ยวเขี้ยวขอโผล่มาจะทำยังไง นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำ แม่ของคุณก็ถูกโจมตีโดยงูแบล็กแมมบา หนึ่งในงูพิษที่อันตรายที่สุดในแอฟริกา เธอเอาชนะมันได้ในเวลาเพียง 4 นาทีกว่าๆ ก่อนที่เธอเองจะล้มลงไปด้วย คุณรีบวิ่งเข้าไปดูเธอ แต่ก็ดูเหมือนจะสายเกินไป คุณทั้งโกรธและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น คุณเอาแต่โทษความห่วยแตกของตัวเองที่ไม่เคยช่วยอะไรแม่ได้เลย คุณเจ็บปวดอย่างแสนสาหัสกับการสูญเสีย และไม่รู้ว่าชีวิตจากนี้จะต้องทำยังไงต่อดี เอาน่าอย่าคิดมาก คุณไม่ใช่คนแรกหรอกที่จะเริ่มเห็นคุณค่าของคนใกล้ตัวก็ตอนที่เราเสียเขาไป นั่น ดูทำหน้าเขา คุณไม่ได้ตาฝาด แต่แม่ของคุณกลับมาแล้วจริงๆนะ คุณควรจะดีใจไม่ใช่โทรหาพี่แจ็คเดอะโกสแบบนี้ คือเมื่อกี้ตอนที่คุณเดินออกมา ไม่นานเธอก็เริ่มรู้สึกตัว น่าจะหลับไปประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงได้ พอฟื้นปุ๊บ เธอก็ลุกมากินเจ้างูนั่นเป็นมื้อค่ำแบบหน้าตาเฉย ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องปกตินะ ที่พิษของงูเห่าหรือ Black Mamba ทำอะไร Honey Badger แบบพวกคุณแทบไม่ได้ ตาลอยแบบนี้เริ่มสับสนใช่ไหมว่าจริงๆแล้วคุณเกิดมาในตระกูลแบบไหนกันแน่ ให้ผมพูดเลยปะ โอเค พร้อมแล้วนะ อย่างที่เห็นตระกูลของคุณคือนักล่าที่เฝ้าวิวัฒนาการตัวเองมาตั้งแต่ 5 ล้านปีก่อนนู่นแล้ว ซึ่งถ้าให้เดาก็คงบ้าๆบอๆมาตั้งแต่สมัยนั้น ขอโทษที่ต้องก้าวล่วงบรรพบุรุษของคุณนะ แต่จะให้ผมคิดยังไงขนาดการ์ตูนอย่างลูฟี่ยังแค่อยากเป็นราชาโจรสลัด แต่บรรพบุรุษของคุณดันมีความฝันว่าฉันจะต้องมีภูมิคุ้มกันพิษให้ได้เลย จากนั้นก็วิ่งไปให้งูกัด ถ้าเกิดว่าตุยก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวชาติหน้าค่อยเอาใหม่เงี้ยเหรอ ต้องทดลองมากี่ชาติอะถึงจะได้สูตรนี้มา คือคนที่มีสติสตางค์ครบคงไม่ทำแบบนี้หรอก แต่ถึงอย่างนั้นผมก็ชื่นชมนะ ที่สุดท้ายพวกคุณก็ทำจนสำเร็จ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของตระกูลคุณเลยนะ คือใจพวกคุณมันได้ ดูอย่างตอนที่คุณเจอแมงป่องสิ ถ้าเป็นเด็กคนอื่นคงหนีไปแล้ว หรือตอนที่โดนเล็บเจ้าสิงโต คุณก็ยังไม่ร้องสักแอะ พูดกันตรงๆนะ ถ้าคุณเกิดมาแล้ววิ่งได้เลยเนี่ย วันนั้นเผลอๆคุณคงวิ่งไปใส่พวกที่มาโวยวายอยู่หน้าโพรงโดยไม่สน4สน8เลยด้วยซ้ำทั้งที่จริงๆ พวกเขาก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่แม่คุณดันไปแย่งโพรงเข้ามาทำคลอดคุณเนี่ยแหละ พูดง่ายๆก็คือตระกูลของคุณเนี่ยไม่ใช่คนดีนักหรอก พวกคุณมักจะถูกนิยามว่าห้าว อันธพาล น่ารำคาญ และนิสัยเสีย อย่างแม่ของคุณที่เห็นนิ่งๆแบบนี้ใช่ไหม ตอนสาวๆเนี่ยวีรกรรมเพียบ เดี๋ยวก็บวกกับสิงโต ไม่ก็ตะลุมบอลกับแก๊งไฮยีนา บางวันนะ เธอก็ไปแย่งกับข้าวเสือดาวกิน โชคดีนะที่สมัยนั้นมีแค่ไฮไฟว์ถ้ามี TikTok เธอคงโดนทัวร์ลงไปไม่รู้กี่รอบแล้ว ไม่ฟังต่อแล้วเหรอ นี่คุณกำลังโมโหที่ตระกูลของคุณไม่ใช่ฮีโร่แบบในฝันแค่นี้นะ แต่ก็เอาเถอะ ยังไงตอนนี้คุณก็มีอายุได้1 ปีแล้ว โตพอที่จะออกไปใช้ชีวิตตามลำพัง คุณบอกลาแม่เป็นครั้งสุดท้าย เพราะจากนี้คุณจะไม่กลับมาอีก คุณเริ่มออกเดินทางไปในสถานที่ต่างๆ โดยตั้งเป้าหมายแรกคือการมีบ้านเป็นของตัวเอง ซึ่งจริงๆ คุณก็ขุดเองได้นั่นแหละ แต่ผมอยากให้คุณเล่นตามบทที่ผมเขียนไว้มากกว่า เดี๋ยวคุณเดินต่ออีกนิดเดียวก็น่าจะถึงละ นั่นไง คุณลองเข้าไปดูสิว่าบ้านยังว่างอยู่หรือเปล่า คุณมาหยุดอยู่หน้าโพรงเพราะเหมือนมีใครกำลังเดินออกมา คุณตกใจมากกับภาพของชายชราที่อยู่ตรงหน้า เขาช่างดูคล้ายกับพ่อของคุณมากๆ แต่กว่าที่คุณจะได้พูดอะไรออกไป การต่อสู้ก็ได้เริ่มขึ้นแล้ว คุณเอาชนะเขามาได้อย่างฉิวเฉียด ส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นเพราะเขาป่วยนั่นแหละ ถึงมันจะดูไม่ค่อยแฟร์ แต่ในธรรมชาตินะขอแค่ชนะไม่มีใครสนวิธีการหรอก ไม่เชื่อคุณลองหันไปดูข้างหลังสิโอ้เชื่อไม่ทิ้งแถวจริงๆ นี่คนดูเขาลุ้นอยู่นะว่าเมื่อกี้จะเป็นฉากจบหักมุมแบบคลิปที่แล้วอีกหรือเปล่า แหมใครจะไปทำกัน ล้อเล่นล้อเล่น เมื่อกี้ผมจะพูดอะไรแล้วนะอ๋อผมจะชมคุณว่าคุณเก่งพอตัวเลยนะ ที่เอาชีวิตรอดจากแก๊งไฮยีน่าลายจุดมาได้ เจ้าพวกนี้แรงกัดมันมากกว่าเสือหรือสิงโตด้วยซ้ำแถมส่วนใหญ่ก็มากันเป็นหมู่คณะแบบที่คุณเพิ่งโดนไปเนี่ยแหละ ตอนนี้คุณคงเริ่มเข้าใจโลกแล้วก็ตระกูลของคุณมากขึ้นแล้วใช่ไหม ใช่ การที่คุณเป็นคนดี มันไม่ได้การันตีเลยว่าจะไม่เจอเรื่องแย่ๆ โดยเฉพาะถ้าคุณอ่อนแอคุณจะยิ่งตกเป็นเป้าให้คนอื่นรังแกได้ง่ายๆ